Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ การเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ นะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้อันตรายมากครับ ผมเห็นข่าวเมื่อกี้นะครับว่าชาวสวน ชาวสวนทุเรียน กำลังจะถูกกว้านซื้อเพื่อปลูกทุเรียนส่งไปที่จีน บางครั้งอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความเสียหายที่ประเทศลาวเนี่ย ประเทศไทยก็ควรดูไว้ ภูเขาที่ลาวและพื้นที่ลาวทางการเกษตรนะครับถูกเช่าหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกกล้วยหอมไม่ว่าจะเป็นปลูกทุลงทุเรียน เช่าแล้วมันเป็นอะไรครับ เช่าแล้วก็คือเท่ากับว่าคนในประเทศนั้นไม่มีสิทธิ์ในที่ดินเลย เก้าสิบเก้า ปีเอาเป็นว่าคนให้เช่าพ่อแม่พี่น้องให้เช่าเนี่ย รับรองว่า คงตายไปหมดละ ถ้าตายไปหมดแล้วลูกๆหลานๆเขาตายไปหมดละ ที่ดินนั้นก็จะคืนใครล่ะครับใครจะไปเฝ้าดูติดตามนะครับเมื่อไหร่มันจะถึงเก้าสิบเก้าปีวะตายหมดแล้ว คงเป็นผีนั่งรอนะนะครับ อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ประเทศจีนเขาไม่มี เราเคยปลูกทุเรียนขายให้จีน มันเป็นลักษณะการเทคโอเวอร์แบบ เคยซื้อสินค้า เคยซื้อทุเรียนเคยซื้อผลไม้จากไทย ก็เขาเป็นทุนใหญ่ฮะเขาเงินเยอะก็คือเขาย้อนไปปลูกเองเลย เลยมาเช่า เขามีเงินมากพอที่จะเช่าประเทศไทยเนี่ย สองร้อยห้าสิบปีอ่ะ คิดให้ดีนะครับ คนให้เช่าเนี่ยตายไปก่อนลูกๆหลานๆเกิดตายไปก่อนแล้วใครจะเอาที่ดินคืนนี่เลยเขาเรียกปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ อยากนั่งรอรับเงินเช่าอย่างเดียว แต่การให้เช่าแสดงว่าจีนต่อไปก็คงจะมาขายทุเรียนให้คนไทยกิน ดังนั้นการเช่าให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีคือแสดงว่าประเทศนั้นกำลังจะล้มละลาย ประเทศไทยเรามีอุตสาหกรรมและก็ภาคการเกษตร จีนจะมาครอบครองแผ่นดินปลูกผลไม้ขายให้ประเทศไทย แล้วก็เขาเอาไปขายทั่วโลก ดังนั้น เก้าสิบเก้า ปีเนี่ย ถือว่าจะเป็นการผิดพลาดในแผ่นดินมหาศาลชาวสวนอยากได้เงิน อยากให้เช่า แล้วตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณอายุห้าสิบปีแสดงว่าไม่นานคุณก็ตาย อายุหกสิบปีไม่นานคุณก็ตายแล้วใครจะรอดูว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ที่ดินคืนเก้าสิบเก้าปี แล้วลูกหลานคุณ เกิดมีปัญหาอุบัติเหตุคุณตายไปก่อนลูกหลานคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ที่ดินคืน เกิดเขาเป็นนั่นเป็นนี่ไป ก็เรียบร้อยครับ ดูประเทศลาวเป็นหลักครับ เพราะว่าไม่สามารถ เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วอ่ะ เพราะแผ่นดินเป็นของจีนแผ่นดินเป็นของจีนโดยใช้หลักคำว่าเช่า แต่แผ่นดินเป็นของจีน ถ้าได้ยินรัฐบาลไหนพูดเรื่องจะให้เช่าเก้าสิบเก้าปี นั่นมาจากจีน เห็นนักข่าวเห็นช่องหนึ่งเขาพูดเรื่องนะครับ ชาวสวน จะให้เช่าที่ดิน ให้จีนไปปลูก ทุเรียน นายทุนใหญ่ มาเช่าที่ดิน การเช่าเท่ากับว่าก็เป็นที่ดินของเขานั่นแหละครับเพราะเขามีเงินเยอะ เศษเงินในการเช่าที่ดิน แต่คนไทยจะอยู่ยังไง การยังมีที่ดินอยู่อย่าบอกได้ว่าการเช่าแสดงว่าที่ดินเป็นของเรา เราไปแตะต้องเขาไม่ได้นะครับ ก็เขาเช่าแล้วอ่ะ ยกเลิกไม่ได้ด้วย ดังนั้นเรื่องนี้ต้องดูดีๆนะครับ เวลาเขาเช่าประเทศไทยแล้วเนี่ยสมมติว่าเขาเช่าไปหมดแล้วเนี่ย เก้าสิบเก้าปีเนี่ยเราจะอยู่ยังไงครับ ลูกหลานจะลูกหลานเราจะอยู่ยังไง คุณแตะต้องที่ดินนั้นไม่ได้จนคุณตายอ่ะ คนหลายรุ่นต้องตายไปเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปแตะต้องที่ดินตัวเองได้ เพราะที่ดินนั้นเป็นของจีน แม้จะใช้คำว่าเช่า แล้วเขาเอาที่ดินไปสร้างรายได้มหาศาล มีแต่รวยกับรวย และที่ดินในประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ดินทอง ทำไมจึงมีความคิดนี้ขึ้นก็มาจาก จีนนั่นแหละครับ มีความคิดนี้ขึ้นลาวเป็นไงฮะ จนมันมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย คือเก้าสิบเก้าปีจบเลยครับ คุณให้เช่าแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ในที่ดินแล้วครับคุณตายแหละ คุณต้องตายอ่ะ ตายแล้วยังไม่ได้ที่ดินคืน ดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังนะครับดูประเทศลาวเป็นหลักครับ เป็นแค่ที่ป้อนพืชพันธุ์ผลไม้ ไปให้จีน แล้วเขาก็เอาผลไม้นั้นมาขายให้ แล้วเขาเอาผลไม้นั้นมาขายให้ แสบไหมล่ะคิดให้ถี่ถ้วนคิดให้ดี เราก็เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้ามีข้อมูลว่าให้เช่าที่ดินแสดงว่าประเทศนั้น กำลังแย่ ต้องเอาเงินทุกทาง ต้องยกแผ่นดินให้เช่า แล้วเขาก็มาปลูก กินปลูกขายเรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะครับก็นะครับฝากให้คิดนะ เพราะไปฟังแล้วเรียกว่าโอ้โหนะครับ น่าเศร้า เก้าสิบเก้า ปี คือคนให้เช่านี่ตายหมด คงเป็นผีไปเฝ้าที่ดิน นะฮะ บางครั้งมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้แล้วก็ความคิดของคนจีน เขามีวิธีหลากหลาย ที่ได้ครอบครองเพราะว่าคุณไม่มีอายุถึงหมื่นปีแน่ นะครับ แล้วลูกหลานคุณจะทำยังไง แล้วคุณจะทำยังไง คุณคิดว่าเอาเงินมาแล้วคุณจะทำยังไง คุณมีเงินจากการเช่าแล้วคุณจะทำไงนั่งกินนอนกินเหรอ คุณก็ไปซื้อเขา นะครับผมคิดว่ามีผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะดีมาก นะครับ ปลูกเท่าที่ได้ปลูกกินปลูกขายเท่าที่ได้ไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจอย่างน้อยก็มีที่ดินเป็นของตัวเอง ไม่ใช่มาอย่าไปตีความว่าให้เขาเช่าแล้วก็ที่ดินเป็นของเรา เดี๋ยวเขาจะให้เช่าช่วงต่อก็ได้ เก้าสิบเก้า ปีเขาสามารถ เอาที่ดินที่เช่าแล้วไปเช่าช่วงต่อ บริหารจัดการที่ดินของคุณเลยเก้าสิบเก้า ปีคุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไร นะฮะ ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรนะครับนี่แหละครับสิ่งที่น่าห่วงนะครับในข้อ ในเรื่องที่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับให้เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปี ก็ฝากนำไปคิดนะครับดังนั้นก็พิจารณาดูนะครับผมนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ